วันอาทิตย์อันแสนสดใสค่ะทุกคนกับหลังเกมวันนี้ที่ลิเวอร์พูลชนะไบรตันไปด้วยสกอร์3-0นะคะ เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็ไม่อ่อมด้วย ยอมรับว่ายุอาจจะมีวูบหลับไปแป๊บหนึ่งนะคะ แต่โอเค ได้กลับมา ดูแบบเต็มๆเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพอโจนยิงปุ๊บเนี่ยคือยุสลบไปเลย แล้วตื่นมาที่คือลูก 3 นะคะ คือยุ้ยอะมาจากปากเซนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็มาทำรายการบอลไทยโชว์ไทม์ซึ่งแบบยุ้ยนอนน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบสโลสเลนิดนึงอ่ะอวดเสื้อก่อน นี่คือเสื้อลิเวอร์พูลนะคะคอลเลคชันตรุษจีนนะคะ ใครสนใจไปหาซื้อได้เลยนะคะ สวยมากแบบแดงโลโก้ทอง ใส่รับความเฮงความปังกันได้เลยนะคะ มาดูหลังเกมที่น่าสนใจกันหน่อย ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรไปทุกคนก็มาเติมกันได้เหมือนเดิมค่ะ อย่างแรก ถ้าเราดูรายละเอียดสกอร์ดูเหมือนว่าเราจะชนะขาด 3-0 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าดูในรายละเอียดเกมจริงๆ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าสถิติโดยรวมไบรตันน่ะดูเหมือนทำได้ดีกว่า เพราะลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลในเกมนี้อยู่ที่แค่ 47% ไบรตันครองบอลที่ 53%ค่ะลิเวอร์พูลยิง 13 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้ง ส่วนไบรตันยิง 17 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้ง XG ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 1.9 นะคะราวๆนั้น ส่วน XG ของไบรตันเนี่ยอยู่ที่ 1.2 คือแปลง่ายๆว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ถือบอลบุกใส่ทั้งเกม ไม่ได้ยิงเยอะแบบถล่มทลาย แล้วก็มีช่วงที่ไบรตันสามารถขึ้นเกมกดเราได้จริง แต่ความแตกต่างคือคุณภาพของโอกาสและความเด็ดขาดค่ะ ลูกแรกเคอร์เคชเปิดเลียดแล้วโจนสอดมายิง ลูก 2 เล่นจังหวะเดียวกันแล้วโซโบยิงสุดคม และลูก 3 ก็คือซาร่าเรียกจุดโทษเอง แล้วก็สังหารปิดเกม มันทำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ชนะเพราะว่าลองยิงไปเรื่อยๆนะคะ แต่เพราะว่าพอเราได้โอกาสที่ใช่แล้วอะเราสามารถจบให้เป็นประตูได้เลย นี่แหละค่ะคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นดูวิถีทีมใหญ่เนาะ สังเกตไหมว่ารายละเอียดเกมเล็กๆ น้อยๆอ่ะเราเก็บได้ค่อนข้างดีกว่าไบรตันด้วยนะคะ ครองบอลน้อยกว่าก็จริง ยิงน้อยกว่าแต่ว่าชนะขาดค่ะ แต่ถ้าเกิดมองในมุมเกมต่อเกมมันก็คือการใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดคุณค่าได้นะคะ เพราะหลายคนน่ะก็คือมาพูดว่าก็ไบรตันเขา rotation ลิเวอร์พูลใช้ผู้เล่นชุดเต็มกว่า จะชนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าปัจจัยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ มันเป็นเพราะว่าเราอะทำผลงานได้ดีจริงๆในรายละเอียดเกม อย่าลืมว่าพอเรามาดูline up 11 ผู้เล่นตัวจริงอะเราไม่มีอูโกเอกิติเก้และเราไม่มีไรอันกาเฟนแบชนะคะ แต่เรายังสามารถทำผลงานได้ตามต้องการ สงสัยเกมรุกเราคงดูสนุกเกินไปจนหลายคนลืมคิดไปว่า นี่คือผู้เล่นในชุด rotation ของอาร์เนอร์แล้วเหมือนกันค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ clean sheet ที่มีคุณค่า เราเห็นตัวเลขจากข้อแรกที่บอกแล้วใช่ไหมคะ 3-0 นี้เป็นเกมที่ไบรตันมีโอกาสนะคะ คือแบบอย่างน้อยสักประมาณ 2-3 จังหวะ ถ้าเป็นประตูเกมมันก็จะพลิกหน้าไปเลยทันที มันจะไม่ได้เป็นสกอร์ 3-0 ชื่นมื่นขนาดนี้นะคะ อย่างจังหวะที่เดียโกโกเมสเนี่ยหลุดไปแล้วก็มีโอกาสยิงในกรอบ ส่วนลูกโหม่งของลุยส์ดังนะคะ ในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยก็ เกือบจะแบบกลายเป็นจ่อๆให้เพื่อนแปไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นประตูปุ๊บเนี่ยโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ แต่อลิซงเบเกอร์พ่อหมียังคงไว้วางใจได้เสมอ ยืนตำแหน่งได้ดีมาก อ่านมุมได้ดี แล้วก็เซฟจังหวะสำคัญสำคัญได้หมด ที่สำคัญค่ะ แนวรับกับแดนกลางเราก็ช่วยกันปิดพื้นที่ได้ค่อนข้างดี ไม่แตกกระจายเวลาโดนยิง ไม่ปล่อยให้ไบรตันได้ยิงโล่งๆแบบต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น clean sheet วันนี้ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็น clean sheet แบบคู่แข่งพลาดเองนะคะ แต่มันคือผลจากการที่เราทำงานร่วมกันจริง ๆ มันจึงเป็นสกอร์3-0ที่ทุกคนสามารถที่จะแบบรื่นรมกับมันได้เลย เพราะว่านี่คือผลงานที่ทีมเราทำได้อย่างหมดจดมากๆ อย่างต่อมาค่ะก็คือในเรื่องของแดนกลาง เกมนี้ลิเวอร์พูลเราไม่ได้มีมิดฟิลด์ตัวรับตามธรรมชาติถูกไหมเอนโดเราเจ็บยาวไปแล้ว ไหนจะกราฟอีก ซึ่งเกมนี้เราได้พักกราฟนะคะ แล้วก็ยังคุมโซนแดนกลางได้ดี ด้วยการทำงานของแม็กอลิสเตอร์กับโซโบสไลค่ะ ก็จะเห็นว่าเกมนี้จริงๆมีคนบอกอยู่เหมือนกันแล้วยุ้ยก็เห็นเหมือนกันนะคะว่าแม็กก้าปิดทองหลังพระค่อนข้างเยอะ คือเกมที่แล้วยุ้ยไม่ได้พูดถึงเนาะแต่เกมนี้โอเค ภาพในงานปิดทองหลังพระมันเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือแบบอารมณ์เหมือนคนเก็บกวาดงานสกปรกต่างๆ tackle ดักบอลปิดช่องระหว่างลายแล้วช่วยชะลอจังหวะสวนกลับได้หลายต่อหลายครั้งทำให้บอลไบรตันนะต้องหันไปเล่นด้านข้างมากยิ่งขึ้น ส่วนโซโบสไลเนี่ยไม่มีอะไรจะมอบ คือแบบที่โมซาลาพูดก็ไม่เกินจริง คือแบบเดอะแบกจริงๆในซีซั่นนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ยิงประตูที่ 2 เท่านั้น แต่ว่าเป็นคนที่คุม tempo เกมเชื่อมเกม พร้อมถอยลงมาช่วยเกมนี้แบกบทบาททั้งเบอร์ 8 และเบอร์ 10 ในคนเดียวได้แบบจริง ๆ ซึ่งมันอาจจะมองโยงเชื่อมต่อได้นะคะ ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในโมเดลสิ่งที่อาร์เนอร์คิดหรือเปล่า เรื่องของการคุมโครงสร้างเกมแดนกลาง ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถสร้างความต่อเนื่องได้ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเกมนี้มันยังคงพูดอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าไบรตันดันเล่นเข้าทางลิเวอร์พูลพอดีใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณดีนะว่าถ้าเราสามารถที่จะแบบพักกราฟได้ รู้สึกว่าเกมเนี้ยเหมือนกับแบบน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมที่กราฟจะได้พักสุกเป็นเกมที่ 1 หรือเกมที่2นี่แหละถ้ายุ้ยจำไม่ผิด เพราะว่ากราฟอะเล่นหนักแล้วทำหน้าที่หนักมากๆในช่วงหลัง คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องการชนะในเกมนี้ แต่เราอาจจะสามารถคาดการณ์หรือมองไปถึงการวางหมากที่ทำให้ทีมยังพอมีแรงไปต่อในโปรแกรมที่เหลือ ซึ่งหลายคนถ้าดูตอนย้อนหลังของยุ้ยแล้วนะคะ ว่าแบบลิเวอร์พูลเป้าหมายคือจบอันดับ 5หรอใช่ค่ะ คนอาจจะมาเม้นว่าเราก็แบบไปในฐานะแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการบริหารจัดการความเสี่ยงก็คือการทำให้ทั้งสองอย่างนั้นยังคงไปในเส้นทางเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันมีแค่ทีมเดียวที่ได้แชมป์ไงทุกคน คือการจะไปในฐานะแชมป์เก่าอ่ะเราก็ต้องแบบประเมินความเสี่ยงในส่วนลีกที่เราสามารถทำได้ด้วยเหมือนกัน และข้อนี้ค่ะมิลอสเคอร์เคชในร่างทรงของร็อบโบคือหลายคนเห็นภาพ remind กลับมาเลยว่าร็อบโบตอนหนุ่มมาแล้ว และฝั่งขวาสำหรับมหาบุรุษบุตรแห่งแอนฟิลด์สตีเวนโจนราดลูกชายของยุ้ยเองอวยหนักมาก คือ สื่อสนใจในเกมนี้เหมือนกันนะคะ คือการที่เคอร์ติสโจนส์เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา เราเคยคุยกันใช่ไหมทุกคนว่าเวลาโซโบไปเล่นแบ็คขวามันเสียของในตำแหน่งแดนกลางมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งที่ควรจะอยู่มันเป็นแบบนั้น คือโจนส์ไม่ได้เล่นแบ็คขวาแบบแบ็คจ๋าๆนะคะ คือไม่ต้อง speed อ้อมหลังแล้วก็เติมสุดเส้นตลอด แต่สิ่งที่โจนทำได้คือคนเล่นเหมือนมิดฟิลด์ที่ยืนกว้างหุบเข้าในได้เป็น invert full back เนาะช่วยต่อบอลได้ประคองจังหวะได้ และทำให้เขาไม่เสียบอลง่ายเวลาโดน press ด้วยคือจริงๆอะโจนส์มันเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนครองบอลดีนะ แต่ข้อเสียคือมันเล่นยาก แล้วเราจะเห็นว่าซีซั่นนี้โจนส์มีการพัฒนาตรงนี้อย่างเห็นได้ชัดเจน และภาพจำที่หลายคนน่าจะเห็นกันในเกมนี้ก็คือการที่แบ็กซ้ายอย่างเคอร์เคชเปิดให้กับเคอร์ติสโจนส์ในฐานะแบ็คขวานะมันเห็นถึงความยืดหยุ่นการทำงานเป็นทีม แล้วก็เรื่องของการใช้พื้นที่ด้วย และโดยเฉพาะ Man of the Match โจนส์ได้ Man of the Match จากทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันก็คืออย่าง Emirates FA Cup นะคะ ส่วนมิลอสเคอร์เคชได้ Man of the Match จากการโหวตของแฟนๆ บนเว็บสโมสร ซึ่งมันคือแบบรางวัลที่มีคุณค่านะ ไม่ได้หมายความว่าเห็นแตกต่างกัน เพราะว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าใน Man of the Match ท่ามกลางกีฬาที่เล่นเป็นทีมจริงๆ ถ้าเราอยากจะให้มากกว่าหนึ่งคน เชื่อว่าหลายคนมีความลังเลแบบนั้นเหมือนกันค่ะสองรางวัลนี้มันสะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะคะว่าคนที่ดูเกมทั้งสนามก็คือเห็นคุณค่าบทบาทของเคอร์ติสโจนส์ขณะเดียวกันแฟนบอลเองอ่ะก็อินกับ Impact ของมิลอสเคอร์เคชและความตึงของไอ้เต้าในเกมนี้มากๆนะคะเรายุ้ยอ่ะนึกถึงการให้สัมภาษณ์ของมหาบุรุษบุตรแห่งแอนฟิลด์ของยุ้ยว่าผมคือมิดฟิลด์จะให้ผมเล่นตรงไหนก็ได้แล้วคือนักเตะอย่างนี้ที่จะขายหรอ นึกออกปะเราเห็นแล้วแบบเราเสียดายกับคุณภาพและโอกาสอะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงแบบถ้าจะสอดแทรกไปเสียผู้เล่นตัวจริง อันนี้พูดตรงๆว่าอาจจะยังอาจจะต้องลุ้นให้อาร์เนอร์กล้าใช้มากกว่านี้ และประเด็นต่อมาต้องพูดถึงหน่อยค่ะคิงโมซาลานะคะโมซาลาเนี่ย1ประตู1แอสซิสต์แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือโมร่างที่เราคิดถึงความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้าย คนที่เล่นแบบง่ายๆ สบายๆ เต็มไปด้วยความมั่นใจเขากลับมาแล้วค่ะทุกคน ครึ่งแรกเนี่ยโอเคซาลาเนี่ยโดนประกบหนักตามปกติ แต่ครึ่งหลังเขาเล่นเร็วขึ้นเลือกจังหวะดีขึ้นรู้ว่าแบบจะเลี้ยงเมื่อไหร่จะจ่ายเมื่อไหร่แล้วก็จะปิดเองเมื่อไหร่นะคะ ลูก2โซโบเนี่ยคือภาพชัดเลย พักบอลจังหวะเดียวแล้วไหลให้ยิงเลยนะเป็นความเรียบง่ายที่คุณภาพโคตรจะดีมากๆสำหรับยุ้ยนะ และลูก3มันคือการปิดเกมที่ทำให้รู้ว่าต้องไม่เปิดช่องให้เกมกลับมาค่ะ ในขณะที่เราอะครองบอลน้อยกว่า การมีนักเตะโมร่างทองที่ตัดสินเกมได้แบบนี้ มันคือความแตกต่างที่ทำให้สกอร์กลายเป็น3-0นะคะ แล้วก็สร้างสถิติหน้าประวัติศาสตร์อีกหลายต่อหลายอย่างในเกมนี้ อีกหนึ่งเรื่องเลยคือการที่เขามาช่วยในเกมรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์เองเนี่ยก็สัมภาษณ์หลังเกมไว้เหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาประทับใจ มากๆ ก็คือเขาลงมาช่วยในเกมรับมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของคุณภาพเนี่ยยุ้ยว่าโอเค มันเป็นเกมที่อาร์เนอร์สามารถที่จะแก้ไข แล้วก็ทำให้ทีมผ่าน process นี้ไปได้ในการเจอกับ Brighton and Hove Albion แต่ส่วนหนึ่งที่เสียดายนะคะ นั่นก็คือคุณภาพผู้เล่นสำรองจริงๆเนี่ยน่าจะได้โอกาสมากกว่านี้ไหมเคียซ่าเนี่ยเกมนี้เป็นตัวจริงนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยทีมมีความหลากหลายในการจบสกอร์นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่ตัดสินทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาได้นะแต่ยูว่าเขาก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่ากับคนอื่นๆ อีกคนหนึ่งริโอเอ็นกูโมอายุยเสียดายน้องมากๆนะคะ โอ้ปรากฏว่าโดนจับล้ำหน้าไปนะคะ เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยยังไม่มี VAR น้องกล้าเล่นน้องเสริมมิติได้เป็นอย่างดี แล้วน้องมีความเร็ว มันก็นำมาสู่การตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมให้โอกาสน้องในสนามน้อยจัง ขณะที่แบบบางคนเนี่ยลงไปแล้วยังไม่ได้สร้างผลงานมากนะ โอเคกักโปเกมเนี่ยประคะแนนจากสื่อเนี่ยได้ประมาณสัก 7 คือ 7 นะที่นี้เนี่ยได้เรื่องของโอกาสในการเชื่อมเกมให้เพื่อน จะเป็นไปได้ไหมถ้าแบบเราจะให้โอกาสกักโปน้อยกว่านี้ เราให้โอกาสน้องเอ็นกูโมอามากยิ่งขึ้น เพราะว่าน้องอุตส่าห์ได้โอกาสมามีชื่อติดทีมชุดใหญ่แล้ว เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเราทำในสิ่งที่เราต้องทำได้สำเร็จค่ะทั้งนั้นที่เราครองบอลได้น้อยกว่า ยิงได้น้อยกว่า เรา clean sheet ด้วยนะคะ และใช้โอกาสที่มีเป็นโอกาสคุณภาพนำมาสู่ผลการแข่งขัน 3-0 ที่ยุ้ยว่ามันไม่ได้แบบแค่ชนะผ่านๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเจอไบรตันมันไม่ได้เป็นเกมที่ง่าย และเป็นการชนะไบรตันที่ขาดมากที่สุดเลย มันสะท้อนถึงความนิ่ง ความคมและความยืดหยุ่นของทีม ท่ามกลางที่เกมนี้ยุ้ยย้ำก่อนว่า เราไม่มีหน้าเป้าอย่างอูโกเอกิติเก้และเราไม่มีกลางรับแบบไรอันกาเฟนแบตซึ่งหลังจากชัยชนะในเกมนี้ของเรานะคะลิเวอร์พูลจะรอจับสลากกันต่อนะคะ อย่างน้อยที่สุดคือเราเล่นในบ้าน แล้วก็ในรอบต่อไปมันก็คงไม่ใช่งานง่าย อย่างเชลซีอย่างแมนซิตี้เองเนี่ยเขาก็ยังคงเข้ารอบมาได้เหมือนกันนะขอให้ได้เจองานแบบมีดวงจับสลากกับเขาบ้างนะ อย่าเพิ่งเจออะไรบิ๊กแมตช์เลยนะ และสำหรับเกมในลีกนะคะ กลับมาอีกทีคือวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ เราจะพบกับ Nottingham Forest ตัวแสบอีกแล้ว งานแก้หรืองานย้ำก็ค่อยว่ากันนะคะ แต่เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับพวกเราพอสมควรเลยค่ะ ทุกคนล่ะคะคิดไงบ้างกับเกมนี้นะคะ แล้วก็ฝากเสื้อลิเวอร์พูลไว้ด้วย ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ที่ลิเวอร์พูล FC Store Thailand นะคะยูซื้อจากพระราม 9 ตัวนี้ 990 บาท สวยมากเหมาะใส่รับอั่งเปาในวันตรุษจีนสุดๆ ส่วนวันนี้ขอไปสูดอากาศให้มีความสดชื่นสดใสหน่อย เฮ้ย นานๆเราจะเล่นดีท่ามกลางการ rotation ขนาดนี้ คิดเห็นยังไง ส่งมาคุยกันได้เลยค่ะ